สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Sunny Liu ครับผมกับเกม Etheria Restart นะครับ อ่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ในช่วงส่งท้ายกิจกรรมคูณสองเนาะของเซิร์ฟเวอร์หกผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะว่าจะคูณยังไงบ้าง แต่ผมที่ผมเข้าไปดูใน ไอ ดี หลักเซิร์ฟเวอร์ที่สองของผมเนี่ยมันไม่คูณนะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์ที่สองเนี่ยผ่านผ่านอ่าเรียกว่าผ่านช่วงไออ่าเวลาที่คูณสองมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขานับยังไงเนาะอาจจะนับเป็นเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าแต่ว่าตู้กาชาเนี่ยมันจะมาเหมือนกันทุกเซิร์ฟเวอร์อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวละครแล้วกันนะผมทำอะไรขึ้นมาบ้างเนาะ ผมก็จะปั้นเอ่อเฟย่า เฟย่ามาเพราะเฟย่าผมเพิ่งแอบไปสุ่มมาเพราะว่าตัวน้องเนี่ยต้องใช้นะครับผมแล้วก็มีน้องเยลลี่ปั้นมาแค่ห้าดาวกับเวลสี่สิบห้าพอเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วฟูเฉียวเนี่ยยังไงอ่าผมมองว่ายังไงก็ต้องได้ใช้นะครับผมเป็นตัวที่เก่งเนาะอาจจะเราเล่นเป็นอ่า double support นะครับผมเล่นกับวาเลเรียนก็ดีนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นกับลิงโหลนะลิงโหลผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับผมแล้วก็อ่าผมเนี่ยได้ทำน้องนาโฮมาด้วยนะครับนาโฮเนี่ยผมยังไม่ได้ลองใช้จริงๆจังเลยเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยมันมีอ่าตัวน้องเนี่ยมี ใบมีแช่นะครับผมแล้วก็มีลด defense แน่นอนว่าตัวน้องเนี่ยต้องการ เอ ซี ซี บวก speed ด้วยนะ อาจจะมาใช้แทนเอ่อโครสหรือ หรือเฮนริกนะครับผมนะฮะ ส่วน อ่าส่วนใครที่มีเฮนริกหรือโค้ชอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่มีลิลลี่เนี่ยผมมองว่าตำแหน่งเนี้ยอาอาจจะใช้แทนลิลลี่ได้นะครับเพราะว่า อืมมาเวล มาเวลเนี่ยไม่มีแช่เนาะมีแค่แบบลด defense เฉยๆป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอดูตัวมาเวลก่อนเนาะ เอ่อมาเวลมาเวลผมไม่ไม่ได้ทำเลยเหมือนกัน ไหนล่ะ เอ้า มาเวลหายแต่รู้สึกว่าจะได้มาแล้วนะ เอ้านี่มาเวล มาเวลจะมีเร่งเกตนี่ไงลด speed เอ่อลด effect rate เหรอ ไล่ skill ไม่ได้อืม น่าจะใช้แทนมาเวลได้เพราะว่านาโฮเนี่ยมีมีใบ มีลด defense แล้วก็มีแช่แข็งแน่นอนว่าต้องการ เอ ที ซี อาจจะทำสัก ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะเพราะว่า ตัวน้องเนี่ยผมมองว่าน่าจะเก่งใน พี วี พี หรือ อาร์ ที เอ มากกว่าที่จะมาลงกิจกรรมลง dungeon พวกเอ่อ พี วี อี นะครับผม ส่วนน้องเอ่อฟู่เฉียวเนี่ยผมทำแค่เลือด สองหมื่นห้าพัน เองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวน้องเนี่ยมันเก่งยังไง คือ ตอนที่ผมยังไม่ได้ทำน้องเนี่ยผมไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านเลย ยังไม่ผ่านขุมนรกสองนะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมขอหยุดหยุดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมเนี่ยใช้ทีมน้องผ่าน เอาน้องมาแทนอ่า ไอเซียด้านะครับผม ทีมเนี่ยก็จะมีเอ่อ ผู้เฉียวโครสลิลลี่ อ่ามิโมชาแล้วก็วาเลเรียนนะครับผมจริงๆถ้าเพื่อนมีเฟย่าเนี่ยใช้เฟย่าแทนโครสได้นะแต่ผมยังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังยังไม่ได้ทำเชลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมฟู่เฉียวเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเชลด้วยนะ ยังไม่ได้ทำเชลยังไม่ได้ทำโมดูลดีๆนะครับผม trick การตีง่ายๆของอทีมที่ไม่ใช่ DoT นะเราจะตีแขนซ้ายก่อนแขนที่มันตีเราแรงๆก่อนนะครับผมเราจะเอามันออกก่อน ulti เนี่ยของน้องฟู่เฉียวเนี่ยเพิ่มโล่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีฮิลแต่ผมยังทำเลือดไม่เยอะฮิลแค่พันห้าพันแปดพันสองบ้างผม มันแค่แปดเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เองนะครับ ส่วน อ่าหลายคนอาจจะยังเรียกว่าคุณอ่าคงลงคลิป week นี้ไม่ทันเนาะในช่วงกิจกรรมเพราะว่ามันส่งท้ายคูณสองแล้วคูณสองครั้งถัดไปเนี่ยฟาร์มอันไหนดีส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมดีกว่าเนาะส่วนตัวของผมนะพูดย้ำอีกรอบหนึ่งส่วนตัวผมมองว่าฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ดีสุดเพราะว่ามันมีโอกาส drop เพชรสิบเพชรถ้า drop เพชรสิบเพชร เราก็คูณสองไปอีกก็เท่ากับว่าในสิบรอบนั้นน่ะเราได้ยี่สิบเพชร หรือถ้าอย่างโชคดีเนี่ย drop ตั๋วหนึ่งใบ drop ตั๋วสุ่มกาชาเนาะตัวม่วงเราก็จะเท่ากับว่าเราได้สองใบ มันเท่ากับว่าเราได้สองร้อยเพชรเลยนะอ่า ผมมองว่ามันน่าเสี่ยงแล้วก็อย่างนั้นแล้ว มันน่าเสี่ยงที่จะแบบอืมเอาไปฟาร์มดีกว่ามาฟาร์มโมดูลอีกเพราะว่าฟาร์มโมดูลเนี่ยเราไม่ต้องใช้กิจกรรมช่วงคูณสองฟาร์มก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็ เกลืออยู่แล้วนะต้องต้องฟาร์มกันเรื่อยๆอยู่แล้วส่วนเชลเนี่ยผมอยากให้มีคูณสองมาด้วยนะในส่วนเชลเพราะว่าหลายๆ ไอ ดี เนี่ยขาดเชลกัน ส่วนมากน่าจะขาดเชลส่วนโมดูลเนี่ยเราโยกโยกนั่นโยกนี่ได้เดี๋ยวโยกตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ได้อยู่แล้วสบายมาก ส่วนมากเนี่ยหลายๆ ไอ ดี เพราะผมว่ามองว่าขาดเชลกันนะครับผม ผมก็ขอสรุปว่าคูณสองเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยคุ้มคุ้มมากๆเลยนะครับผม ทีอ๋อตีไปตีมาพูดเพลินไปหน่อยจะจบแล้ว <laughs> มิโมชาผมอัพแค่ ulti นะครับผมอัพแค่ ulti skill เดียวเลยเนาะ จริงๆอ่าผมจะทำลิตติ้งมาแทนมิโมชาแล้วก็อ่าน่าจะเอาเฟย่ามาแทนคอส แล้วก็ทำหลิงโหลเอ้ยไม่ใช่ฟู่ฟู่เฉียวหลิงโหลอะไรหรอกฝั่งฟู่เฉียวให้เลือดเยอะกว่านี้ นี่หัวคิดไว้น่าจะทำว่าประมาณสี่หมื่นน่าจะผ่านอินเฟอร์โนไหว คิดว่านะน่าจะไหวเพราะว่ามีลิลี่ดึง turn ให้ลิตติ้งตีอยู่ <coughs> โอ้แต่มิโมชาผมเนี่ย damage น้อยมากเลยเนาะ แอบจบช้านิดนึงเนาะใครที่มีดิตติ้งหรืออ่า แมสไออาร์เนี่ยน่าจะจบเร็วกว่านี้นะทีม ถ้าเพื่อนอยากก๊อปทีมนี้แล้วกันเปลี่ยนแค่ตัวอ่า ดี พี เอส เนี่ยเปลี่ยนแค่มิโมชาออกเป็นตัวพวกแบบ ดิตติ้งหรืออ่า น้องเยลลี่ก็น่าจะไหวนะครับผมผมมองว่าน้องเยลลี่น่าจะไหว มีคนใช้ลงด้วยน้องเยลลี่ แต่ว่าอาจจะยิงที่ดอกละประมาณ สองหมื่น สามหมื่น หมื่นเอ่อหมื่นไปปลายสองหมื่นต้นๆถึง สามหมื่นเนี่ยผมว่าสบายแล้วจบ Inferno ได้สบายแล้วนะครับ ส่วนดิตติ้งเนี่ยโอ้โหก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับผมดิตติ้งเป็นตัวที่ยิงแรงมากๆ ก็สรุปว่าที่ผมบอกว่าจะ nerf ดิตติ้งเขาจะ nerf ดิตติ้งเนี่ยมันยังไม่ได้ nerf ในเร็วนี้นะยังไม่ได้ nerf ในเร็วๆนี้นะครับผมอ่าเขาบอกว่าจะจบไตรมาสนี้ก่อน ซึ่งมันเหลือก็ประมาณเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผมกว่าจะ nerf ดิตติ้งก็ ใครที่ยังไม่มีก็รีบทำแล้วกันนะครับผมส่วนผมก็มีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำตัวเพราะว่าผมเนี่ย จะฟาร์มอ่าฟาร์ม stamina สองพันหกร้อยเนี่ยให้หมดก่อนแล้วก็จะกดอีก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพชรเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มเชลนะครับผมตรงนี้ก็เนี่ยใน stamina ตอนนี้ก็จะไปฟาร์มเชลนะครับผมเพื่อที่จะหาเชลดีๆนะครับมาอ่ามาให้ดิตติ้งใส่นะครับผม ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ